I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปรอนนะครับ ทุกคนก็โอเค วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับนะอ่ะโอเค ใครรับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคทุกคน วันนี้ผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์นะครับมา <coughs> ไม่พูดเยอะนะฮะเจ็บคอ ของจริงจัดแบบเต็มคาราเบลนะฮะ หรูเรื่อง อ่ะมาดูกันเลยนะครับ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม้แรกนะครับ ซื้อแบบเชิฟๆกันก่อน อ่ะโอเค สวย อะไรต่อวะ โอ้โห ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ของคนละ1ไลค์นะฮะวัยรุ่น ของจริงไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาทุกคนเราซื้อไป700กว่าเองนะฮะก็ถือว่าแตกแบบสนั่นหวั่นไหวนะครับผมเอาเรื่อง 8,676 นะครับ หวานเจี๊ยบ โอเค จบกันไปที่ 8,746 นะฮะ โอ้โห แตกหมื่นเฉยเลยนะครับ ไปเบส30สักรอบหนึ่งแล้วกัน 2,250 นะครับ อ่ะโอเคมา โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ่ะ โอเค ถุงทอง ถุงทอง โอ้โห บักปอบเงย อ่ะ โอเค เออ มา 10 ช่อง 3 อ่ะ โอเค ไม้นี้จะขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ รางวัลก้อนโตอีกแล้วเด้อวัยรุ่นเด้อ อ้าว หวานเจี๊ยบ มา 1,044 หมานแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะ เล่นเป็นเวลา 10 โมง 10 โมงครึ่งนะตอนนี้นะ เออ หมานแต่เช้าเลยทุกคน หวานเจี๊ยบ อ่ะ สองหมุนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะไปต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดเอานะไม้นี้ โอ้โห อันนี้ขาดทุนเฉย เฮ้ย มาอีกรอบนึง <coughs> มาอีกรอบนึง เออ โอ้โห มาเพื่อ โอเคนะครับ 11 หมุนนะครับทุกคนนะ เออ จบกันไปที่ 1,713 นะครับ เราซื้อไป 2,250 นะ ถือว่าขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร ก็โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ